ESG เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ESG เนี่ยจะส่งผลต่อองค์กรแต่ไม่ใช่ในระยะสั้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่จะส่งผลต่อธุรกิจในระยะยาว ดังนั้นทางฝ่ายบุคคล ซึ่งในฐานะที่ดูแลด้านทรัพยากรบุคคล ก็ต้องส่งเสริมให้พนักงานตระหนักรู้และเข้าใจถึงความสำคัญในการดำเนินธุรกิจภายใต้กรอบ ESG สวัสดีค่ะ กนกวลี หุตะกมล ผู้จัดการฝ่ายบุคคลค่ะ การดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิด ESG เป็นเรื่องท้าทาย แต่บริษัทเรามุ่งเน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนกลยุทธ์ ควบคู่กับการดูแลสังคมไปพร้อมกัน เพื่อให้เราสามารถดำเนินในเรื่องของ ESG ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนและสังคม เราดำเนินการผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมในหลากหลายมิติ ในด้านความปลอดภัยบนท้องถนน ได้แก่รณรงค์ขับขี่ปลอดภัย การแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงทั่วประเทศ การส่งเสริมให้เด็กเล็กสวมหมวกนิรภัยเพื่อความปลอดภัย ด้านการศึกษา การแข่งขันคณิตศาสตร์ของสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ การให้ทุนการศึกษากับน้องๆนะคะ ผ่านโครงการสุขที่ให้เพื่อน้องได้เรียน ซึ่งโครงการนี้ดำเนินเข้าสู่ปีที่ 6 ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะคะ เราก็ให้การสนับสนุนงบประมาณ และอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์แก่โรงพยาบาล การมอบหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 และช่วงการเกิดฝุ่น PM 2.5 รวมถึงการช่วยเหลือเหตุภัยพิบัติต่างๆทั่วประเทศค่ะนอกจากนี้บริษัทยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของคู่ค้า ทั้งตัวแทน นายหน้าประกันวินาศภัย และศูนย์ซ่อมมาตรฐาน โดยมีการฝึกอบรมให้ความรู้ใหม่ๆ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เอาประกันภัย นอกจากนี้ยังมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าที่มีความหลากหลายแตกต่างกันค่ะ ท้ายที่สุดก็คือพนักงาน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์กร ในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ให้เติบโตอย่างยั่งยืน บริษัทเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานทั้งที่มีความหลากหลายแตกต่างกัน รวมถึงมีโครงการสนับสนุนมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ในการรับคนพิการเข้ามาร่วมงาน มีการส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างเจเนอเรชันที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญและส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี ควบคู่กับการเสริมสร้างความผูกพันของพนักงานต่อองค์กร ผ่านกิจกรรมสร้างความสุขต่างๆ ค่ะ เช่น โครงการตรวจสุขภาพประจำปี โครงการ HR สัญจรและเยี่ยมเยียนพนักงาน โครงการ HR พาเที่ยว โครงการเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย โภชนาการ การคลายความเครียดโดยจิตแพทย์ และโครงการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ เพื่อให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุข มีความปลอดภัย และสร้างความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ทั้งความรู้และทักษะตามสายวิชาชีพ ด้วยมุ่งหวังให้พนักงานได้เติบโตไปพร้อมกับบริษัท ในฐานะที่ฝ่ายบุคคลเป็นผู้ดูแลด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็ต้องมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนองค์กร ภายใต้การดำเนินงานกรอบ ESG นะคะ ซึ่งการดำเนินการของเราก็จะผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการลดการใช้กระดาษ โครงการคัดแยกขยะ ซึ่งขยะดังกล่าวเรานำไปบริจาคให้วัดจากแดง เพื่อนำไปผลิตผ้าไตรจีวร ซึ่งโครงการเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่บริษัทมีส่วนร่วมในการดูแลสังคม การดำเนินการภายใต้ ESG ไม่ใช่แค่ส่งผลดีต่อตัวพนักงาน สังคมหรือชุมชน ซึ่งการดำเนินการของบริษัทเป็นการใส่ใจดูแลสังคม ควบคู่กับการบริหารงานอย่างโปร่งใส เป็นธรรม และตรวจสอบได้ค่ะสำหรับในส่วนของพนักงานนะคะ มีการสร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขทำให้อัตราการลาออกลดลง ส่งผลให้ต้นทุนการสรรหาและฝึกอบรมพนักงานใหม่น้อยลงด้วย ท้ายที่สุดเมื่อพนักงานรู้สึกได้รับการเห็นคุณค่า ก็จะทำงานออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ วิริยะประกันภัยดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานเกือบ 80 ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการดูแลพนักงาน คู่ค้า และประชาชน ไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นความใส่ใจที่บริษัทพร้อมดูแล เพื่อให้สังคมเติบโตควบคู่กับบริษัทไปอย่างยั่งยืนค่ะ